การลงทุนก็เหมือนกันนะเป็นการกระทำที่ประกอบด้วยเจตนา การกระทำครั้งนั้นน่ะเช่นการซื้อหรือการขายครั้งนั้นน่ะขณะที่ทำเนี่ยจิตของเราเป็นยังไงเอาเรื่องใหญ่ๆก่อนจิตของเราเนี่ยก็เป็นกุศลกับอกุศลถ้าเป็นกุศลพูดอะไรออกมาก็เป็นกุศลทำอะไรก็เป็นกุศลเพราะจิตเป็นกุศลถ้าจิตเป็นอกุศลพูดอะไรออกมาก็น่าเกลียดทำอะไรก็มีแต่ความเลวร้ายเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่จิตไม่ได้อยู่ที่การกระทำหรือการพูด
อืม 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 อืม
มันอยู่ที่จิตของเราเราจะซื้อหุ้นตัวนี้นะจิตเราเป็นยังไง
อืม
ถ้าจิตเป็นอกุศลผลยังไงมันก็เป็นอกุศลเราไม่มีความพอเลยหวังแต่กำไรมากมายแต่ถ้าจิตเป็นกุศลล่ะมีความรู้สึกพอเพียงกับสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะเราตั้งกำไรเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ก่อนซื้อว่าเราจะเอากำไรเท่าไหร่เท่าไหร่มีความพอเพียงถ้าผิดทางเราจะ stop loss เท่าไหร่ทุกอย่างเซ็ตหมดแล้วตามระบบและมีความพอใจในผลประกอบการที่เกิดจากอันนี้
อืม ค่ะ
จิตนั้นก็เป็นกุศลทำไปด้วยไม่มีความปรารถนาที่เป็นโลภะมันอยู่ในระบบนะเราก็พิจารณาว่าเออระบบนี้เราก็ได้กำไรมาโดยตลอดมันก็ช่วยเกื้อหนุนให้เราได้สร้างบุญสร้างทานมาโดยตลอดชีวิตก็เป็นสิ่งที่น่าพอใจจิตที่เป็นกุศลนั้นมันก็เป็นความสุขของเราเมื่อปฏิบัติไปปั๊บไม่ว่าทำอะไรก็ตามมันก็เป็นกุศลเช่นเราจะซื้อปั๊บเนี่ยเราวางจุด
อืม
stop loss เอาไว้ risk ของเราเท่าไหร่เท่าไหร่เราวางจุด profit taking เอาไว้ตามหลักการอะไรก็ตามใจเรามีความเข้าใจว่าเราไม่สามารถเอา maximum ได้เราก็วาง target ของเราหรือเราจะ run profit ให้ถึง maximum แล้วพอเปลี่ยนเทรนเป็นลงเรา take take profit ตรงนั้นแต่การที่เราจะได้ที่
อืม
top เนี่ยเป็นไปไม่ได้เมื่อความเข้าใจสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นปั๊บเนี่ยมันก็เกิดความสันโดษยินดีพอเพียงในสิ่งที่เป็นอย่างเนี้ยไก่ก็เป็นไก่เป็ดก็เป็นเป็ดเป็ด
อืม อืม
ไม่มีความปรารถนาจะได้ที่ top หรือจะซื้อที่ bottom ที่เขาพูดกันว่าศัตรูของการเทรดคืออะไรเนี่ยฝรั่งก็บอกว่า greed and fear greed and fear ก็คือ greed and greed นั่นเองนะ fear ก็คือกลัวขาดทุนก็คือ greed นั่นเองก็ลุงจะสอนว่า
อืม
greed เนี่ยคืออะไรคือความโลภแล้วความโลภมาพร้อมกับอะไรนะเจตสิกอีกกี่ดวงที่ประกอบความโลภขึ้นมาเช่นเจตนาเช่นอะไรนะแล้วมันทำหน้าที่ยังไงประกอบกันในที่สุดเนี่ยก็เข้าใจว่าอ๋อความโลภเป็นอย่างนี้เมื่อรู้จักศัตรูของเราแล้วว่าเป็นอย่างนี้มันถึงจะสู้ได้
อืม